สวัสดีครับนายชวนเม้าส์เล่าเรื่องหนังนะครับพบกันอีกแล้วครับกับการรีวิวหนังนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยครับไม่ได้ลงคลิปอัดคลิปอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็ทำงานนะครับเลิกดึกนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ได้ได้มีเวลามารีวิวหนังแต่ผมก็ซื้อหนัง เอาไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้รีวิวนะครับผมก็เลยซื้อมาตุนๆไว้ก่อนก็เล็กๆน้อยๆนะครับตามงบประมาณนะครับที่ที่ที่ตั้งเอาไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ ก็ต้องประหยัดนะครับยุคยุคประหยัดก็เลย save save เงินไว้ก่อนนะครับก็เอาเข้ากำกำลังเท่าที่มีนะครับที่จะ หาซื้อหนังมาได้ครับโอเคนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็มาเจอเรื่องแรกกันก่อนเลยขอเปิดหัว หนังจีนฮ่องกงเลยนะนะครับนี่เรื่องนี้ครับ คนบินเทวดาครับผมหนังของหลิวเต๋อหัวนะครับ แล้วก็เอ่อเคนนี่บีแล้วก็ เอ่อเหมยเยี่ยนฟางแล้วก็ จางมันอี้นะครับผมเป็นหนังที่ยุคแปดสิบ เก้าสิบ นะครับผมที่ดูแล้วสนุกมากๆเลยนะตอนนั้นนะนะครับผม เป็นอันนี้ บอกได้เลยนะครับมาเอามาให้เสียงใหม่นะครับเป็นเสียงของเออค่ายพันธมิตรนะครับผม อันเก่าน่าจะเป็นของเออเสียงเอกหรือไม่ก็อินซีเนี่ยแหละนะครับผมถ้าถ้าจำได้นะผมเคยเห็นผ่านผ่านหูอยู่นะครับผมอันนั้นอ่ะโอเคแล้วนะฮะอันนั้นพากย์เสียงโอเคเลยอันนั้นชอบมากเลยครับอันนั้น เสียงพากย์ต้นฉบับนะครับพอมาให้เสียงใหม่ของพันธมิตรผมก็ถ้ามองข้ามนะถ้ามองข้ามแบบใครไม่เคยดูนะฮะเสียงต้นฉบับก็มาดูก็โอเคนะนะครับผมหลังจากที่ดูก็โอเคนะครับพอพอได้อยู่นะครับก็ดีออกมาดีอยู่นะครับผม ถึงมันจะไม่ใช่ต้นฉบับก็จริงแต่ว่า เออไม่ทำให้ให้ให้เสียนะครับ แต่บางเรื่องนะบางเรื่องพูดถึงบางเรื่องนะมาพากย์ใหม่แล้วเสียเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทีมพากย์นี่นะพูดพูดถึงนะโดยรวมนะไม่ได้เอ่ยให้ให้ใครเสียหายนะ โอเคนะครับอันนี้เราก็มาดูนะครับมาดูปกกันก่อนมันเป็นปกสวมสไลด์ข้างนะครับผมนะเป็นอย่างนี้นะ ข้างนอกข้างหน้าก็จะเป็นนะครับพิมพ์เงาเงานะพิมพ์เงาเงานะตรงนี้พิมพ์เงาเงานะเป็นกล่องนะ ก็พิมพ์เงาเงาด้านหลังก็เงาเงานูนๆนะครับเป็น สอง ดี นูนๆนะ แต่ข้างหน้าไม่พิมพ์นูนนะพิมพ์ปกติมาเลยแต่เป็นเหลื่อมๆมานะครับ โอเค ของค่าย อี วี เอส นะครับ นะนานแล้ว อี วี เอส นะครับผม หนังปีปีห้าสี่นู่นแหละนะโคตรนานเลยนะปีห้าสี่ นะครับผม อ่ะเรามาดู สภาพกล่องผมให้ไป อ่าประมาณ เอาไปเก้าสิบเลยนะเอาไปเก้าสิบถือว่าโอเคนะไม่ถึงกับแบบ ยุ่ยสลายหรือบุบหรืออะไรนะถือว่าโอเคอยู่เอาไปเก้าสิบจ้ะ อ่ามาดูข้างในกันนะข้างในก็เป็นกล่องสีดำนะทะมึนทะมึนมาเลยนะ เดี๋ยวไปหากล่องใสๆใส่นะผมชอบกล่องใสๆมากกว่านะก็ไม่ได้พิมพ์สกรีนอะไรมาให้นะ อ่าข้างหน้าก็สวยอยู่นะครับผม หนังสนุกดีนะเรื่องไอ้คนบินเทวดาเนี่ยนะ ถ้าใครได้ดูนะครับผมแล้วต้นฉบับเนี่ยมันมากๆเลยนะ โอเคนะ นี่นะครับผมก็ เออผมว่าน่าจะเต็มจอนะนะครับผมน่าจะเต็มจอนะจำไม่ได้ละลองละจำไม่ได้ นะครับผมก็เป็นเสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง นะอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ซับไทยอังกฤษนะครับนะ อ่าใครชอบหนังแนวจีนฮ่องกงยุคย้อนยุคอะไรเงี้ยกำลังภายในนะฮะก็ไปหาเอานะแต่ว่ามันหาค่อนข้าง จะลำบากนิดนึงนะครับผม ไม่ค่อยมีให้เห็นง่ายๆ โอเคนะครับถ้าต้นฉบับอ่ะไม่เห็นเลยนะนอกจากเป็นไฟล์หนังนะฮะ ถ้าใครมีก็โชคดีไปนะครับโอเคผ่านนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องนี้ครับ คน คนเล็กไม่เกรงใจนรกนะครับผมเป็นหนังขึ้นที่หนึ่งของผมนะของโจงฉือที่ผมชอบมากๆเลยนะ ผมมีเป็น วี ซี ดี แล้วอ่าฮะเป็น วี ซี ดี โอเค อันนี้ก็ อยากต้องการที่จะแบบ เออ เสียงอะไรเลย แป๊บนึง โอเคถ้าผ่านไปอ่ะอ่ะพูดถึงไหนละ อันนี้ต้องการอยากให้อยากได้เป็น ดี วี ดี นะฮะ ก็เสียงตรงกับต้นฉบับนะเสียงตรงกับในเออ วี ซี ดี เลยนะครับไม่มีเพี้ยนไม่มีเพี้ยนนะเป๊ะๆเลยนะครับ ชอบอยากอยากได้อยากได้เป็น ดี วี ดี ให้มันชัดแค่นั้นเองนะฮะ โอเคนะตอนแรกมันมานะมันเป็นมันเป็นแบบ เออเขาเขาห่อมาเขาใส่ซองมาเป็นซองซองซองหนัง ซองหนังยังไงเอ่ย ก็ทิ้งไปแล้วด้วยนะเดี๋ยว เออคงจะเดาออกแล้วนะเป็นซองหนังปกตินะแต่ผมก็มาทำใหม่นะ มาตัดใหม่นะฮะให้มันดูแบบดึงออกง่ายมันกล่องนี้มันออกยากมากเลยนะ เนี่ยกล่องออกยากเนี่ยขนาดนี้ยังไม่ออกไม่อยากจะออกมาเลย อ่ะก็เลย ทำไอ้นี่เลยดึงออกทางก้นเลยเพราะว่าอันนี้มันฉีกออกมาแล้วก็ดึงออกนะ อันนี้ก็ ผมขอไม่อนุญาตดึงออกมานะมันดึงยากมากเลยฮะกล่องตัวเนี้ยดึงไปดึงมามันจะมันจะยุ่ยเอานะตรงเนี้ย เริ่มเพเยอแล้วนะฮะ โอเคนะ อ่า เป็นหนังที่ชื่นชอบมากเลยนะครับเรื่องนี้นะฮะใคร ดูแล้ว ก็คงจะจะรู้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะของโจวซิงฉือก็ไปหาดูเลยนะครับต้นฉบับมันมากๆเลยนะสนุกดีให้อะไรหลายๆอย่างนะหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังเอ่อถ่ายทอดประสบการณ์เอ่อช่วงแรกๆของโจวซิงฉือที่เข้าวงการนะครับเห็นก็เห็นเขามาอย่างนี้นะแต่ว่าทำภาคสองมานะครับทำภาคสองมาแต่ภาคภาคสองผมไม่มีนะครับแล้วไม่คิดจะมีเพราะไปเปลี่ยนตัวนักแสดงมันก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ดูด้วยแหละนะแค่นั้นก็ยังไม่ดูแต่ผมชอบภาคนี้มากที่สุดละนะครับตาตึงดีนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะต่อมาก็มาดูระบบ เอ่อเสียงกันสักหน่อยระบบเสียงเป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เอ่อซับไทยอังกฤษนะ โอเคนะครับ อ่าหนังเมื่อปี สี่สามครับทะเบียนปีทะเบียนสี่สาม เนี่ยทะเบียนชัดเจนไหมอ่าโอเคนะครับนานแล้วแหละสี่สามโอเคขอผ่านนะครับ อ่าต่อมาเรื่องนี้ครับ อ่า ริกคนมหาการ ภาคสองนะครับผมมีภาคภาคสี่กับภาคเนี่ยภาคสองมันต้องลำบากหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสามนะหาที่ไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้นะฮะ ผมเห็นก็เลยเอามาก่อนเลยนะฮะ ทางนี้นะมันไม่ได้เป็นปกสวมอะไรนะเป็นอย่างนี้แหละโล้นๆมาอย่างนี้แหละเป็นกล่องอย่างนี้มานะครับ ก็ยังจะหาภาคหนึ่งกับภาคภาคสามไว้ตอนนี้ไม่รู้ไปหาที่ไหน นะครับ โอเค กล่องก็เรียบๆแล้วมาดูภายในกันอันนี้เปิดได้นะครับผม ภายในก็นี่ฮะ สกรีนข้างในมาให้แผ่นสวยนะครับอันนี้ ชิงโจมาแต่เอ่อสมัย เอ่อปีห้าสองนะนานแล้วละห้าสอง อันเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ไว้เฉยนะ โอเค สกรีนมาให้สวยงามดีนะ อ่าเป็นหนังที่มันนะของของเมลกิฟสันนะครับผมชอบมากเลยนะการแสดงแก โอเคครับ ก็มาดูระบบ ภาพระบบเสียงกันก่อนนะ อ่าระบบเสียงเป็นอังกฤษไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ซับไทยอังกฤษนะแผ่นผลิตปี สี่เจ็ด นะครับนี่นะตามนี้เลย สี่เจ็ด ก็นานอยู่นะ สี่เจ็ด แต่แผ่นก็ยังโอเคอยู่นะแผ่นก็ยัง ถือว่า เก็บดีอยู่นะครับไม่มีไม่มีริ้วรอยอะไรเลย นะครับ อ่ะถ้าใครชอบผลงานเมลกิฟสันก็หานะหามาได้เลยครับเป็น ดี วี ดี ข้างล่างหาค่อนข้างยากนะในความคิดผมนะมันหาค่อนข้างยากหนึ่งหนึ่งกับสามเนี่ยปัญหาเลยจะหาที่ไหนโอเคนะครับผ่านนะครับ อ่าต่อมานะครับหนังสยองขวัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับไอ้ถ้าแปลเป็นไทยเรื่องอะไรเนี่ยกลับมาจากป่าช้านะครับผม เอ่ออันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีกี่ภาคนะนะฮะแต่ผมเห็นภาคเก่าๆอยู่อยู่อยู่ครั้งหนึ่งนะเลยเข้าไปดูยังไม่ได้ดูเลย นะครับผมชื่ออะไรเนี่ย อะไรแพทอะไร แพท เซมาทรีเซมาทรีอ่ะอ่านผิดต้องขออภัยนะผมก็ไม่เก่งนะดำน้ำเอา นะครับของค่ายยูไนเต็ดนะกล่องก็ไม่มีอะไรนะล้นๆมานะครับผมไม่มีปกสวมไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ มาดูข้างในแป๊บหนึ่งอ่ะดูข้างในกัน ใสๆนะครับผม ผมชอบหนัง หนังหนังผีผมไม่ค่อยมีนะแต่อยากดูนะครับชอบดูอะไรที่มันแบบแหวกๆมาบ้างมันดูหนังพวก แอคชั่นยิงกันนี่มันมันเริ่มเบื่อแล้วก็เลยหันมาดูหนังผีนะฮะ หลังจากที่ดูไปนะครับที่ดูไปก็โอเคนะมันถึงไม่แบบ ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแต่ว่ามันมันมันก็ทำดำเนินเรื่องได้ดีนะครับดำเนินเรื่องได้ดีมากเลยโอเคถือว่าโอเคอยู่เรื่องนี้นะพอดูได้สนุกสนุกแหละโอเคนะครับ เราก็มาดูระบบเสียงกันก่อนนะ ระบบเสียงที่ให้มาก็เป็นไทยอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง นะครับซับไทยอังกฤษนะระบบภาพเป็นเอ่อสองต่อสี่สิบต่อหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง ถูกไหมอ๋อสามสิบเก้า สองต่อสามสิบเก้าต่อหนึ่งก็สี่สิบแหละอ่ะเลขกลมๆคิดง่ายดีนะ โอเคเป็นอีกหนทางเลือกหนึ่งนะใครถ้าใครชอบหนังสยองขวัญก็ ลองไปหาดูกันนะถือว่าโอเคผ่านอยู่นะ โอเคนะครับผ่านนะ อ่ะต่อมา ยิปมันสองนะครับภาคสองอ่าใครถ้าใครติดตามช่องผมนะ ผมเคยมีแล้วนะครับภาคสองเอ๊ะแล้วผมซื้อมาทำไมนะครับ แผ่นนั้นนะครับรู้สึกว่า ดูไปนะครับใกล้จบช่วงที่ยิปมันกำลังกำลังต่อสู้บนเวทีฉากใกล้ๆหลังๆจะจบแล้ว อยู่ดีๆมันเด้งออกนะครับเด้งออกแล้วไปอยู่ที่หน้าเมนูเลือกฉากนะครับ แล้วตอนนี้ก็เข้าไม่ได้อีกเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นเสียเลย ถ้าไปถึงถึงกอใหม่ไปดูถึงตรงนั้นปุ๊บมันก็จะเด้งออกเหมือนเดิมนะแสดงว่าแผ่นมีปัญหาผมก็เลยซื้อมาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นปกสวมอันนั้นไม่ได้ปกสวมอันนี้เป็นปกสวม นะปกสวมสวยมากเลยนะผมให้ปกสวมด้านนอกนะ เออเอาไปเลยนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะผมให้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือหนังมือสองนะอันนี้คือหนังมือสองนะ จากร้านเอที่ที่ผมซื้อประจำนะ อันนี้เป็นหนังมือสองนะครับ อ่า อันนี้เป็นปกปกเอเขาสวมใส่ซองมาแล้วผมก็ไปตัดแล้วก็ทำใหม่ให้เป็นแบบออกธรรมชาติเหมือนเขาที่เขาเป็นมา ก็เป็นอย่างนี้นะเป็นสไลด์ข้างอันนี้ต้องดึงออกมาหมดเลยอันนี้ผมก็มาตัดทำใหม่ นะ โอเคนะ แล้วก็มาดู ระบบเสียง ระบบภาพมาตรฐานของเขาที่ให้มาก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับผม แล้วก็ เออเสียง เสียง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  ไทยนะครับไทยอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง นะจ๊ะ แล้วก็เป็นเอ่อ ดี ที เอส ด้วยนะครับโซนสามนะตรงนี้นะตามนี้เลย โอเค ครับเป็นกล่องสภาพเป็นกล่องแบบ สีด้านๆนะสีด้านๆพิมพ์นูนสองสองดีนูนๆตรงนี้เป็นภาษาตรงนี้ นะนูนๆออกมานะจีนก็นูนๆนะ นูนๆดอนนี่เยนชื่อเขาก็นูนๆออกมานะ สวยดีนะครับผมเอ่อสันก็เหมือนกันนะพิมพ์นูนสวยดีสวยเลยแหละนะครับ อ่ามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็เป็นอีก ปกหนึ่งนะโอเคสวยเลย dark ดีชอบดีชอบผมชอบนะปกแบบเนี้ยชอบดี เออ แต่แต่กล่องมันค่อนข้างจะ กล่องสีดำนี่ค่อนข้างจะเก่าแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีสีใสๆครับข้างใน ก็ไม่มีอะไรมา ก็เป็นอย่างนี้นะแผ่นมันสวยอยู่นะไม่ได้สกรีนนะ โอเค อ่าถ้าใครสะสมแนวกังฟูตอนมวยของเฮียดอนนี่ก็ไปหามาเลยครับ นะผมคิดว่าดูกันทุกคนแล้วล่ะโอเคนะ อ่านะครับ อ่าต่อมา อันนี้ครับแจ็คริเชอร์ยอดคมสื่อระห่ำภาคหนึ่งครับผม ผมมีแล้วนะครับอันนี้ผมมีแล้วนะเป็นภาคหนึ่งเหมือนกันแต่มันเป็น กล่องธรรมดานะครับกล่องธรรมดา แล้วระบบภาพเป็นสี่ต่อสามมันก็เลยดูอวบๆไปนิดนึงดูเสียสัดส่วนไปนะผมก็เลยสั่งมาใหม่เป็น สิบหกต่อเก้าเลยอันนี้นะ อ่าโอเคดูเราดูสภาพกล่องก่อนสภาพกล่องข้างนอกสวย นะห่อรัดรูปมาเลยนะ แล้วก็ไล่อากาศหมดนะครับก็พิมพ์ สอง ดี มาเลยตัวหนังสือนูนๆหน้าปกก็เหลื่อมๆนะ นี่สวยๆอยู่เลยโอเคนะ ด้านสันก็เหมือนกัน สันก็พิมพ์นูนมาเลยผมให้ห้าดาวในเรื่องนี้นะห้าดาว ผมดูก็โอเคชอบอยู่เนาะชอบอยู่แล้วพวกสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ย โอเคอันนี้ก็สี่ดาว แต่ละสำนักให้มานะครับจากค่ายยูไนเต็ดนะ โอเค อ่ะดูแกะข้างในดูกัน โอเคข้างในกล่องดำเดี๋ยวไปเปลี่ยนกล่องใหม่ผมไม่ชอบสีดำกล่องมันเก่าดูเก่าๆไม่รู้ นะ ดูข้างในกันนะครับอันนี้ก็ห่อมาอย่างดีห่อบับเบิ้ลใส่อันนี้มันเลยกันหลุดกันกระแทกด้วยแหละ นะแผ่นก็ไปใสๆนะครับ โอเคมันก็ดามไว้ก่อนนะ อ่าถ้าชอบแนวสืบสวนสอบสวนก็จัดมันเลยมีไว้ก็ไม่เสียหลายนะ อ่าเรามาดูระบบเสียงกันก่อนระบบเสียงระบบภาพ ระบบเสียงเป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง นะครับระบบภาพเป็น สองต่อสามสิบห้า หรือเปล่า สองต่อสามสิบห้าต่อหนึ่ง ก็โอเคนะครับอันนี้แหละภาพที่สัดส่วนภาพที่ต้องการนะครับผม โอเคนะครับ ใส่กล่องเหมือนเดิม โอเคครบพอดีสองภาคโอเคนะครับผ่านนะ อ่ะต่อมาเรื่องนี้ครับ เอ่อของ วี ดี เซล นะครับหนังพวกเอ่อล่าแม่มดแวมไพร์หมาป่าเนี่ยมันชอบอยู่แล้วนะก็เลยอีกเรื่องนึงก็จะเป็นอะไรไปนะเรื่องนี้ก็ดูดูดูก็สนุกนะใช้ได้เลยนะครับชอบผมง่ายๆก็คือชอบนั่นแหละนะฮะ ของค่ายแฮปปี้นะครับ ก็เป็น เขาทำเป็นเป็นไอ้นี่มาเขาใส่ซองมาแล้วผมก็ไปตัดตัดใหม่เหมือนเดิมนะ เรื่องอะไรเอ่ย The Last Witcher Hunter นะครับผม นี่นะครับผมเท่ดีนะครับกล่องสวยด้วยภายกล่องก็ภายนอก กล่องก็เป็นด้านๆนะครับพิมพ์นูนๆสากๆนะครับ อ่าไม่ถึงกับนูนมาก ก็ตัวก็เหลื่อมๆนะตามนี้เลยนะ โอเค อ่าระบบมาดูระบบเสียงระบบภาพกันก่อนครับระบบเสียงเป็นอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับซับอังกฤษไทย เอ่อระบบภาพเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แผ่นผลิตปี ห้าแปด ห้าแปด นะ มาดูข้างในกัน เอ๊ะอันนี้ผมบอกไปยังว่าปีไหน อันนี้ปีห้าหก อันนี้ห้าหก ของเฮียดอนนี่ก็ ปีห้าสาม เปล่าห้าสามหรือหกสาม อันนี้ห้าสามอ่ะ ลืมบอกไปขออนุญาตด้วย ขออภัยด้วยนะจ๊ะอันนี้ล่ะของปีไหนหกสอง ซัมเมอร์รี่หกสอง ก็เร็วๆนี้ อันนี้ อันนี้มาห่อใหม่ ห่ออันนี้ส่วนใหญ่งวดนี้ได้แต่หนังเป็นปกสวมมาหมดเลยนะนี่ข้างนอกภายในออกมาเท่ดีนะ ข้างหลังเท่ โอ้อันนี้คุ้มเลยล่ะได้อันนี้มานะ เพราะสกรีนนอกสกรีนในมามันดีเลย อ่ะเฟี้ยวดีนะฮะแผ่นก็ใสๆอยู่เลยนะ คุ้มเลยอันนี้นะฮะอันนี้ซื้อมาเก้าสิบเก้ามั้งตีไปร้อยหนึ่งกลมๆ โอเคนะครับใครชอบแนวนะครับ พวกล้างบางพวกแม่มดอะไรพวกเนี้ย ก็หามาเลยผมว่าอันนี้มันทำออกมาสนุกใช้ได้นะมันอาจจะไม่ได้ดีเลิศอะไรนะแต่ว่าผมผมชอบมันนะสนุกดีโอเคนะมันไปคล้ายๆกับไอ้พวกไอ้อะไรนะแล้วก่อน ไอ้ หนังที่ผมชอบอยู่อยู่เรื่องหนึ่งเรื่องอะไรเนาะ Hansel and Gretel อ่ะออกคล้ายๆกันแต่ คนละแนวมันแนวเดียวกันแหละแต่ว่ามันมันมันคนละอย่างนะแต่คล้ายๆกันผมก็เลยชอบโอเคนะ อ่านะจ๊ะต่อมาเรื่องนี้ครับ I am number four หนังที่ผมอยากให้มันมีภาคต่อมากเลยนะเรื่องนี้นะครับปฏิบัติการ ล่าเหนือโลกจอมพลังหมายเลขสี่อันนี้ผมมีแล้วแต่มันเป็นสี่ต่อสาม นะสัดส่วนไม่ได้นะ อันนี้ผมก็เป็นปกสวมมาเลยนะอันนี้ก็หนึ่งต่อแปด เอ๊ะอันนี้บอกยัง เอออันนี้บอกไปแล้วอันนี้ มาดูภายนอกกล่องก่อน ชอบลืมชอบข้ามอยู่เลยเลยนะกล่องผมให้ไปเก้าสิบกว่านะมันยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะสภาพกล่อง อะไรเงี้ยก็พิมพ์มันไม่พิมพ์พิมพ์สวยอยู่แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย ก็มีแต่ ปกธรรมดาสีสันแค่นั้นเองไม่มีอะไรนูนๆมาเลย นะเป็นพื้นมากอ่ะอันนี้ไม่เป็นไร อ่ะเรามาดูระบบเสียงกันก่อนระบบภาพก็เป็นเออระบบภาพเป็นหนึ่งต่อสามสิบสามต่อหนึ่งนะครับและอีกสาม หนึ่งต่อแปดสิบห้าต่อหนึ่งเออพูดผิดนะ แล้วก็ เสียงไทยนะครับเสียงไทยแต่ เสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับข้างหลังเยอะมากเลยนะ อังกฤษไทยสเปนอะไรพวกนี้เยอะนะครับซับก็เพียบเหมือนกันนะ ตามนี้เลยนะ นี่ดูกันเอานะครับ เอ่อแผ่นเมื่อปีห้าสี่อ่ะอู้นานกันนะห้าสี่ แต่สภาพเนียบมากอ่ะมาดูข้างในกัน อืมออกใสๆ ข้างในนี่ครับการไอ้นี่มาด้วย นี่แผ่นเนียนๆมาเลยนะ สกรีนสวยเลยนะนี่เป็นหน้าผู้หญิงพระเอกผู้ชายก็เหมือนข้างหน้าแหละปกหน้าแต่ซูมเข้ามาเฉยๆแค่นั้นแหละ โอเค อือฮึ โอเคนะครับเนี่ยหนังหนักให้มีภาคต่อมากเลยแต่ก็เงียบกริบเลยไม่มีเลยนะครับวีแววจะทำ นะต่อมาเรื่องนี้ครับอ่าหนังของเจสันสเตแฮมครับบริสนะ อะไร ล่าโคตรข้างล้างสอนอนะที่ไอ้มันฆ่าตำรวจอะนะฮะ หนังเก่าเลยผมจำได้หนังเก่าเลยนะ หนังของเจเจสันนะถ้าหนังเดี่ยวแกไม่ค่อยดังนะแต่ถ้ามารวมกับพวกเออ พวกดาราไอทีมไอ Expendable อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน หนังทำเงินดีเลยนะแต่ก็เป็นหนังเดี่ยวของแกไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าไหร่ฮะจะเปรี้ยงก็มีแต่ไออะไรนะ Transporter นะกับไอแข้งอ่ะพอได้อยู่แต่ถ้าเป็นหนังพวกไอทั่วๆไปของแกเขาต่างประเทศเขาเขาเขา เขาบอกว่าหนังแกไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยนี่เปรี้ยงเท่าไหร่ นะแต่ถ้าผมผมดูของหนังแกเดี่ยวๆแกนะก็ก็โอเคนะมันพอได้อยู่นะนะพอใช้อยู่นะอาจจะไม่ดีเลิศแต่ก็ถือว่าดูดีดูสนุกนั่นเอง นะครับ อ่ะอันนี้ มาดูกล่องมาดูเรื่องนี้บริส จากที่จับไปมันก็ไม่มีอะไรนะ กล่องเรียบๆนะ พิมพ์เงาๆเฉยๆ อ่ะสภาพกล่องให้เก้าสิบกว่าเหมือนเดิมนะ อ่า โอเค อันนี้เป็นปก ปกสวมสไลด์บนล่างนะ อันนี้มาห่อใหม่เช่นกัน นะ อ่ะมาดูข้างในกันข้างในก็เป็นกล่องใสเดิมๆมาเลย อ่ามาดูข้างในนะครับ นี่ข้างในก็สกรีนมา โอเคนะ เดี๋ยวผมจะหาหนังเจสันเก็บไปอีกนะผมว่าโอเคมันก็ดูได้มันอาจจะไม่ดีเลิศเหมือนคนอื่นเขาแต่มันก็ดูสนุกนะแอคชั่นดี โอเคนะครับ อ่ะต่อมานี่ครับ Riddick นะครับ Riddick เดี๋ยวขาดภาคหนึ่งผมมีสองภาคแล้วมีภาค เอ่ออันนี้ภาคสองกับภาคสามขาดภาคหนึ่งเดี๋ยวไปเอาภาคหนึ่งมานะครับอันนี้ก็เป็นปกสวมนะ อ่าปกสวมสไลด์ข้างนะครับ เป็นกล่อง นี่ยังดำมานะครับผม อ่ามาดูภายนอกก่อนภายนอกผมให้เก้าสิบกว่าเหมือนเดิมนะนะครับกล่องข้างนอกนะ โอเคอันนี้ก็มาห่อใหม่นะครับ พิมพ์ สอง ดี นูนๆนะดำด้าน พิมพ์เบาๆนะเป็น ดี วี ดี เก้านะจ๊ะนี่ ดี วี ดี เก้า ผมจะเอาตัวนี้ออกมันออกไม่ได้ ก็เลยแปะไว้เลยมันติดมันมันดูดกับไอ้นี่แล้วออกนี่คือเสียเลยต้องหาอะไรแยงๆเข้าไป เอาออกนะครับ นี่รู้สึกจะเป็นค่ายแปซิฟิกนะนี่แปซิฟิกโอเคนะสีฟ้าๆนี่แปซิฟิกนี่ข้างหน้าแปซิฟิก ต้นฉบับแน่นอนนะครับ โอเคกล่องก็ dark สวยดีนะอ่า อ่าอันนี้ภาคนี้มันเกี่ยวกับอะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนานละอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ นะโอ้อันนี้ก็เหลืองเลยเก่าไม่เก่าเหลืองเลยดำเลยเนี่ยเรามาดูกันเอาดูก่อน อ่าเดี๋ยวมาดูระบบภาพก่อนนะเออระบบภาพเป็นสองต่อสี่สิบต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ มีเออระบบเสียงเป็นอังกฤษนะครับ ดี ที เอส นะครับแล้วก็อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ไทย ห้าจุดหนึ่ง มันเล็กมากเลยนะ อือฮึ เอ่อ ปีทะเบียนสี่เจ็ด หนังในปีสี่เจ็ดนะ นานกันนะสี่เจ็ดนะโอเคนะ หลายปีแล้วนะแต่กล่องก็โอเคนะสภาพแผ่นโอเค ไม่มีปัญหาแต่เป็นกล่องดำเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ อ่ากล่องก็ ใสๆไม่มีริ้วรอย ต้องดูเป็น ดี วี ดี เก้า นะไม่มีอะไรไม่ได้สกรีนอะไรมาให้เดี๋ยวเป็นกล่องใส โอเคนะครับหมดแล้วนะครับอันนี้เยอะหน่อยนะครับเริ่มต้นเอาไว้แล้วมารีวิวทีเดียว อ่ะอาจจะนานหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวไป ตัดต่ออีกนานนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็หมดแล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยหมดครับเรื่องนี้รีวิวหนังประมาณกี่เรื่องไม่รู้นะนับเอานะครับผมก็ไม่ได้นับก่อนด้วย โอเคนะจ๊ะหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปสั่งหนังใหม่นะไปดูหนังที่น่าสนใจแล้วมาซื้อมารีวิวใหม่นะจ๊ะไม่ได้ซื้อมาเก็บนะซื้อมาดูนี่แหละอยากได้อยากดูนะ โอเคนะครับวันนี้ก็จบขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คำใดครับวาจาใดที่พูดออกไปไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับแล้วก็อันไหนที่ ผิดไปนะครับกล่าวล่วงทำให้ท่านไม่พอใจก็ต้องขอค่ะขอขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของของผมนะครับ อ่าแล้วก็ ขอบคุณที่ตามใหม่และเก่าครับที่เข้ามานะครับ ของก็ก็ขอบคุณนะครับที่ที่ที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับแล้วก็ของใหม่ที่ตามใหม่ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับเออนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับสนุกสนุกนะครับผม นะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ต้องขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายครับ